โอ้โหมีตัว machine gun ด้านบนครับ อ๋อเพื่อนในตัวอะไรของนายวะน่าจะ sniper ฮะ นี่ไง ตายไหม headshot หน่อยสิ ทำไมไม่ headshot วะ ตายแล้ว headshot จนได้
We are taking Golf.
วะวะ เรียบร้อย เฮ้ยนู่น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  เรียบร้อย ไม่อยากเชื่อ เฮ้ยนู่น Headshot Oh yes
Recon is in the air.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยเกือบแตก เลเวลยี่สิบสี่เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ระวังว่าพวกเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย อันตราย เฮ้ยล่างนี่มีคนเหรอ ไม่มีอะไรฮะเพื่อนเรา บุกเข้ามาแล้ว
Final objective.
อุ้ย ข้างในก่อน เจอหนึ่งเก้าหนึ่ง Headshot เฮ้ยลุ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  อาร์ตี้มาด้วยอืม อาร์ตี้ของคลาสสิกฮะ เรียบร้อยครับ ผม
Return to the combat area.
อเมริกันชนะ
The area is secure.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Pokpong Island นะครับกับเกม Rising Storm 2 Vietnam นี่จะมาเล่นในสายของ Marksman หรือ Sniper หน้าที่หลักของเขาก็คือคอยซุ่มยิง และ support เพื่อนๆในระยะไกลและระยะกลาง ไม่มีอะไรคอยซุ่มยิงและปั่นป่วน แต่มันจะยากตรงที่ว่า ถ้ามันอยู่ในระยะไกลนะครับ เราจะยิงยาก ต้องคอยปรับศูนย์เล็งอย่างเป้าตรงนู้นใช่ไหม ถ้ามันไกลมากๆเนี่ยกระสุนปืนมันก็จะย้อย ยิงไม่โดนเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ซึ่งศูนย์เล็งเนี่ยมันตั้งไปที่หนึ่งร้อย ถามว่ายิงโดนไหม มันก็ยิงโดนเห็นไหมครับ แต่มันจะย้อยไปโดนขาและโดนแข้ง ซึ่งศัตรูเนี่ยมันยังไม่ตาย แต่เราอยากให้มันโดนหน้าอกแล้วก็โดนหัว เราก็ต้องปรับศูนย์เล็งหน่อยครับ เลื่อน scroll เมาส์ให้มันเป็นสองร้อย เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันจะเข้าเป้าตามที่เราต้องการ นี่ครับผมเห็นไหมเข้าหน้าอกเต็มๆ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ จะตั้งไปที่ร้อยเมตรก็ได้ พยายามกดชิปด้วยนะครับ เพื่อ กั้นลมหายใจ ถ้าเราไม่กั้นลมหายใจเนี่ย เป้ามันจะเขย่าแบบนี้ฮะ สาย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  หรือจะนั่งยิง หรือนอนก็ได้ ถ้านอนยิ่งดีเลย เป้ามันจะนิ่ง และอีกหนึ่งข้อเสียก็คือตำแหน่งมันน้อย คือบางเซิร์ฟมีสามตำแหน่ง แล้วเขาก็จะแย่งกันเล่นเลยนะฮะ แล้วบางคนก็แบบเล่นแล้วไม่ยอมออก แต่ถ้ามันมีแบบไม่จำกัดเนี่ย มันก็จะเฟ้อไง คนก็เล่นแต่ sniper แม่งมีแต่คนซุ่ม damage ในเกมนี้สมจริงนะฮะ โดนหน้าอกอะไรเนี่ยก็วูบแล้วภายในนัดเดียว Nice ในบ้านในบ้าน ยิงทะลุกำแพงได้ไหม ไม่รู้ I got one I got one หลบดิฮะ โว้ Nice Nice
We have taken Charlie.
ตูม ถึงกับนอนถึงกับนอน
We are taking Bravo.
Yeah.
อุ้ย อาร์ พี จี เอ้ย อาร์ พี จี เหรอน้อง ขาแพงขาแพงดู อ๋อลูกหมดอีกเวน อุ้ย เสียง อาร์ พี จี มันร้ายแรงเหลือเกินโอเคกระโปกแตก นะฮะ อุ้ยวืด โอ้หัวมาอย่างนี้ก็สวยดิ แม่มีการกลับมาดูด้วยนะ เมื่อกี้เรายิงวืดเหรอวะ ค่อยๆใจเย็น ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่รู้ตัวเว้ย ไปไหนครับ ดักดักดักป้าบโอ้โห เรียบร้อย
We have lost Charlie.
เราเสียชาลีไปแล้ว เดี๋ยวมันคงโทรมาที่บาโวฮะ
Barrage inbound. Take.
อู้เรียบร้อยเลย เป็นนั่นใครวะนะ โอเค แอบตรงควันดีกว่าเออเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยโซ่ ว่าไงลูกพี่จู่ๆโผล่มาจากไหนเนี่ย รถมันเกิดกับสควอตมัน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องมีคนดิ
We have taken Charlie.
โอเค